จริงไหมเนี่ยไม่ได้เข้าแอปเลย
เช็คก่อนนะเช็คก่อนนะเช็คก่อนนะอยู่าเพิ่งเก็บนะผมเก็บนะ โอ๊ยนี่ไงกูว่าแล้ว
เฮ้ยเจอละตรงใต้สะพานเลยใต้สะพานเลยเคลียร์บอทอยู่ โซนโซนโซนรถ
รอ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 
safe อ่ะเออรอเรามันวิ่งเข้ามาก็ได้ โซนรถ safe อ่ะ
กูไม่ยิงนะกูไม่ยิงนะกูรอนะ
เออ เออเออ เก็บเสียงแล้วแหละเก็บเสียงแล้วกัน
มาเนี่ย
ต้องรถ safe อ่ะไม่รู้ bot หรือคนแต่เดินเหมือน เฮ้ยคนลงหนึ่งลงหนึ่ง
สวัสดีครับทุกคนจากคลิปที่แล้วเป็นการเล่นครั้งแรก ผมยังละอ่อนใน Arena Breakout อยู่มากนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เรียนรู้ขึ้นเยอะนะครับ แต่เหมือนเดิมครับผมยังขาดประสบการณ์ ผมเลยเลือกลงฟาร์มแบบรัวๆนะครับ พุ่งไปเล่นที่จุดเดือดๆของ map บ่อยๆนะครับ พวกโมเตลอะไรพวกนี้นะ โมเตลในช่วงนี้เนี่ยไปบ่อยมากนะครับ เหมือนเดิมนะครับภาพมาจาก live stream นะครับ ใครอยากมาพูดคุยสอนผมก็กดเข้ามาลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นตาที่เจอ snipe ดักซุ่มที่คมเอาเรื่องนะครับ first shot คมๆเข้าหัวเพื่อนผมรัวๆเลย แบบว่ามาเม็ดแรกนี่ลงไปนอนหนึ่งศพแน่นอนนะครับผมคมมากตัวนี้
เข้าใต้ดินแล้วมันเข้าไปแล้วเราเข้าใต้ดินเนี่ย บอท
จบแล้ว
ถ้าเจอน่าเจอซ้ายมือนะ
วิ่งรอบนอกให้กูชนให้กูหน่อยดิ
ไม่เห็นวาง
แถวเราทางเดินทางเดินเรายังไม่เจอใครหรอก
กูเล่นข้างนอกได้ปะ
มันอยู่ข้างในฝั่งซ้าย ในบ้านแล้วมันอยู่ในบ้านละได้ยินแล้ว
นี่เสียงอ่ะ
เออ
กูเล่นตรงรถได้ปะ
เราไปเข้าใต้ดินไปเข้าใต้ดินเสียงบอทนะเสียงบอทนะ บอทยิงคน รีบไปเข้าใต้ดินรีบเข้าใต้ดิน
พี่มันยังอยู่ชั้นหน้ามันอยู่ข้างหน้าชั้นล่างอยู่เลยพี่ผมเห็นมันอยู่เนี่ย
เออ โอเคโอเครีบไปเข้าใต้ดินไป
ชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นล่างขึ้นชั้นสองแล้วฝั่งฝั่งหน้าบ้านขึ้นชั้นสองแล้ว ฝั่งหน้าบ้าน
เปิดกล่องแล้ว
เห็นตัวเดียวนะ น่าจะสองพี่น่าจะสอง
เก็บเสียงมึงบ้าเหยิน
ใช่ ไม่รู้ล้มหรือเปล่า โดนนัดหนึ่ง
มึงยิงใครอ่ะ
ชั้นสอง
เมื่อกี้
ยิงยิงคนคน
เสียงลมนะเมื่อกี้
ชั้นสอง
เสียงล้อมนะ
ชั้นสองชั้นสองฝั่งหน้าบ้านฝั่งหน้าบ้าน
ใช่ปะ
อ่า
กูยิงกูยิงมันตรงนี้กูยิงมันตรงนี้
สองตัวสองตัวเจ็บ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 กูเจ็บนะ
ล้ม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 ตัดล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
โอเค
ไอ้นี่ให้ยืมไหมอะ
เจ็บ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 
มีกันสี่คนเหรอเพื่อน
อีกตัวนึงก็เจ็บ
เอออยากลงไปยิงว่ะ
กูล็อกให้กูล็อกให้
ชั้นสองมีแล้วพี่ห้อง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ลงไปยิงคน
คนคนเฮ้ยไอ้ที่นี่บอทไอ้บอสสัตว์
ลงไปยิงมึงอะ
ห้องไหนอะพี่
ใต้ดินใต้ดินบอส
มันอยู่ข้างหน้า
ใครวะนะใครพูดวะ
ไม่คนคนอะ
คนอยู่ระเบียงล่าสุด นึงกูเจอบอส
ระเบียงล่าสุดใช่ปะ
เออระเบียงล่าสุด
ใช่ใช่ระเบียงเจ็บเจ็บด้วย
ผมย่องอยู่ผมย่องอยู่
ออก
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ยังไม่มีใครโคมกูเลยเสียวดีออก ไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ไม่เห็นเลยนะระเบียงฝั่งผมอะ
ไม่ต้องห่วงกู
น่าอยู่ใน
ไม่ระเบียงฝั่งนี้ มันอยู่เออระเบียงทางนี้ป่ะระเบียงทางที่เรามาเนี่ย
ไอ้นะช้าก่อนเดี๋ยวกูตามเดี๋ยวกูตามตา
ผมย่องอยู่
ไม่รู้บอทหรือคนนะพี่ยิงตายไปสองเลยเอ้ยยิงยิงตายหนึ่ง
ตาก่อน
โอ้มีคน
พี่ยิงตายหนึ่ง
ตายละ
สวยสวยก็ คนนะใช่ปะ
คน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 
ไอ้บีมใต้ดินมีคนปะกูลงตามมึงได้ปะ
ใต้ดินไม่มีเดินตามทางกูมาได้
ได้ได้ได้
ตามทางกูมาได้
อยู่คนเดียวไม่ปลอดภัยหรอกมีปืนกลให้กูเล่นปะ
เอาอะไรนะ
ปืนกลปืนกลยืมก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงกูเปลี่ยนหลีกแป๊บนึง
ปืนอะไรก็ได้ ให้ยืมหูฟังเพื่อนใส่หูฟังมาเปล่า
ใส่มาแล้ว
มึงยิงคนตายหรือบอทตาย
คนพี่
บอทบอทอันนี้บอทกูยิงบอท แม็กอยู่ศพบอสนะไม่ได้เอามา
ไอ้เนี่ยมีเลเซอร์ด้วยปิดไงวะ
บวกยับ
เนี่ยไอเนี่ยคนพี่ยิงตาย
พี่เจมพี่ดูแบบไม่มีเสียงนี่
ใช่ครับ
ว่าผมว่าผมเห็นคนมันเดินอยู่คนหนึ่งนะใช่ป่ะ
ใช่
เออ
ที่มันร่วงไปแล้ว
พี่งงมากเลยน้องพอด
พี่มีพี่มีนี่ด้วยอะมีตัว X อะ หนึ่งจุดห้าปี
โอ้โห เปิดเซฟกุญแจได้คาเมล่าไอ้เหี้ยจะอ้วก
หนึ่งจุดห้าปีวะ
เทียน เทียนหนึ่งอย่างวะบิม
เที่ยหนึ่งอะไรวะ
เทียนหนึ่งครึ่งเนี่ย
อ้าว
เอ้า
อะไรอ่ะไอ้หยันเปลี่ยนปืนยัง ไอพีห้ามาขายเลเซอร์
เปลี่ยนแล้วเพื่อน เปลี่ยนแล้วเอาวะ
มามาเอาเอาเอาดิเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเอ้ยบักบักกูบักกู
กล่องไปนี่กล่องอาวุธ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 
บอทหรืออะไรเมื่อกี้
บอกทุกคนไม่รู้หัวตายหาไปแล้ว
ผ่าตัดเดี๋ยว
เฮ้ยคนคน
อ๋อนี่ไง
บน
ไหน
อยู่ไหน
บนบนเต็นท์ทหาร
เป็นทหาร
เนี่ยหินบนหินที่ติ๊กเลย
โอเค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 
มันหันหลังให้อยู่มันหันหลังให้อยู่พี่พัดพี่นัท มุมมุมผมเห็นมามาห้องผม
กำลังไปกำลังไป
เอาให้พี่นัท
เนี่ยพี่
ยิงหัวเดี๋ยวเอา
เรียบร้อยหายท้องไปเลย
เอาตายแล้วเหรอ
มี
มันมันเล็งไปทางห้องพยาบาลอะ ห้องยา
เฮียเขาขายคีย์กันแปดร้อยบาทเลยเหรอแพงไปปะวะ
ไม่ไม่มันมันหันซ้ายหันขวา
เท่าไหร่นะ
แปดร้อย
แพงเกินแปดร้อยอ่ะ <laughs> มึงดูทวิตแป๊บเดียวก็ได้แล้วเพื่อนเดี๋ยวรอใจเย็น
กูจะเล่นตอนนี้เดี๋ยวกูทักไปถามก่อนไอ้เหี้ย
เกมฟรี
มันไม่ต้องมา
อ่า โอเค บิด
<laughs>
ราคา
มึงถามมึงถามมันด้วยมึงถามมันด้วยนะมึงสนิทกับมันหรือเปล่าอ่ะ
เออ
เฮ้ยแล้วกูอยู่คนเดียวเฮ้ยไปไหนกันอ่ะ
แต่กูเดี๋ยวกูบอกมันส่งคีย์มาก่อนเช็คเครดิตได้พร้อมขับ
เฮ้ย sniper ต้องเล่นงั้นแหละเพื่อนอยู่คนเดียว ดูแลตัวเอง
กูยิงตายไปเทียบเลยเอาไปอยู่ตรง ไอ้ศพข้างหน้าไม่รู้ว่าคนหรือบอทเหมือนกันนะมาช่วยกูเช็คหน่อย
จะเปลี่ยนรูปก่อน
มันได้กันไปได้ไกลเพื่อน
เขามีรูปเดียวเลย
สองปี
ไม่เปลี่ยนรูปบอก นี่
สอง
ปกติ
นี่ถ้า
ปีก็ไม่เปลี่ยน
ช่องอื่นทุกสองเดือนสามเดือน
นี่ นี่
เฮ้ยช่องกูเปลี่ยนสีเยอะบอกเลย
เขาเรียกอะไรวะ นี่ถ้ามึงไม่บอกกูเผลอๆกูมีปีกมีเหี้ยอะไรแล้วเนี่ย จริงไหมเนี่ยไม่ได้เข้าแอปแล้ว
เช็คก่อนนะเช็คก่อนนะเช็คก่อนนะอยู่าเพิ่งเก็บนะผมเก็บนะ โอ๊ยนี่ไงกูว่าแล้วไอ้สัส
โอ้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 
มัน มันอยู่ในพุ่ม
ต้าฝากครบหน่อยอยู่ในพุ่มอยู่พุ่ม
เฮ้ยผมอ้อมซ้ายผมอ้อมซ้าย
ต้าครบก่อนครบก่อนอย่าเพิ่งไป
ดูอยู่ดูอยู่
ครบก่อน ดูขวาหน่อย
ไอ้สัส
มาแล้วขวาขวาครบมาแล้ว ขวากูจะดัน
ต้องไปล็อกอะไรมุมนั้นวะ
ไหนวะไม่รู้วะ
เดี๋ยวอ้อมซ้ายเลยพี่
มันอยู่ในพุ่มใช่ปะ
กูต้องเล่นตามมึงนะมันอยู่ขวากู อย่าแยกอย่าแยกอย่าแยก
มันออกมันเล่นโมซิ่งกัน แต่มันเข้าเข้ามากูเลย
ที่ใครวะ
ต้ามียาปะ
อย่า
ล่าสุดเสียงขวา
ในป่านั่นแหละ
อ๋อ
ใช่ปะ ซ้ายติดต้นไม้บีมซ้ายติดต้นไม้ซ้าย มาไกลเกินเพื่อน
มันเดิน
เนาะ มันน่าจะน่าจะเพื่อนระวัง
อุ้ย ซ้ายไกล
ซ้ายเหรอ
ซ้ายไกลออกมาแล้ว
โอเค
ตาตายเหรอ
เออ มันออกมาแล้ว
มันเล่นมันเล่นโมซิ่งเลย มันวิ่งหนีแล้ว
มันหอมนะ
เออวีมเอาหน่อยดิเพื่อน ตายปะวิ่งขึ้นไปสวนเลยเชื่อกู
เลือดกูไม่เต็มอกยาแตก ต้าส่งมียาปะ
มี ก็โยนไปให้แล้ว
โยนมาตอนไหนวะ
เรียบเรียบร้อยหนีไม่ได้
มันเกาะสี่ แน่นอน
โอ้โหมันใช้มันใช้ดอกสี่เลย เก็บของออกได้เลย เอาแค่นั้นแหละ
แม่งเฝ้าศพเพื่อนยังดี
มันตายเปล่าวะมึงยิงไปอะมันมันหายไปเลยนะจากจากจากภาพ
เอาไอดีพี่ไปเล่นอาร์ทีเราปะ
หืม
เอาไอดีพี่ไปเล่นอาร์ทีเรา
เล่นเป็นที่ไหนนะพี่
จะซื้อหรอก ตามราคา ไอ้เหี้ยโดนเด็กหลอกตังค์ปะเนี่ยไอ้เหี้ยห้าสิบห้าร้อยบาท
นะครับ
ตกมียาปะเหยิน
มีมีแบบ ยาเยอะด้วย
สวัสดีครับเรียวโตะ ตึงอยู่แป๊บ
ไอ้บีมเห็นเกมใหม่ยัง
แล้วอย่างงี้ก่อนเจคนมา บัดบัด
พาราวอกอะเห็นยังบีม
อะไรเจม
พาราบอกพาราวอกอะกัน
แต่กูเห็นก่อนกูดันตัวเนี้ยมันวิ่งเพื่อนวิ่งข้างหน้ากูตัวหนึ่งอะขวามือ ไม่รู้แบบ อาจจะเป็นเพื่อนสุ่มอะไม่ใช่เพื่อนแบบเราอะ แม่งวิ่งหนีแบบจะไปออกคนเดียวอะไอ้ตาโดนโมซินปะอุ้ย
เล่นอยู่ปะ
นี่เจาะสี่มันเหลืออะไรอะเพื่อน <laughs> คือหมายถึงพวกแฝงมันมันเกิดได้หลังจากที่เราเล่นไปแล้วก็เป็นไปได้ใช่ปะ
เครื่องทำผัก ใช่สิบห้านาทีมันจะเข้ามากลางเกม
จบยังอ่ะ
ยังยังไปแล้วเพื่อน จะตายไป
เปิดทวิตทิ้งไว้เหรอวะ
ไปกลางกลางเก็บของพี่อิ่มเลย
พายุพุ่มวะเฮีย
แต่หมวกแตงโมบ้างเนี่ย
กิน energy drink ช่วยหายหิวป่าวะ
หาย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 หิวน้ำ
โอเค ตาละป่องสองป่องนี่หวานเลยได้ข้าวได้น้ำได้ energy ถือมีดแล้วเปิดเป๋าลากแม็กใส่ปืน ปิดเป๋า ไม่มีแอนิเมชั่นเวลา reload เหรอครับ
ตอนนี้ผมเกิดใกล้จุดโมเตลก็รีบพุ่งเข้าไปอย่างไวเลยครับรีบเข้าไปรอเล่นตั้งรับมั่งนะครับเพราะว่าที่เล่นมาเนี่ยโอ้โหเข้าไปตีเขาอย่างเดียวโดนดักมุมโดนอะไรมั่งไม่รู้เรื่องเลยนะครับโดนยิงฟรีตลอดนะครับก็รอบนี้ก็เริ่มรู้จุดเกิดแล้วครับก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยใกล้ก็รีบพุ่งเข้าไปนะครับผมเป็นการเล่นตั้งรับนะครับฝึกความใจเย็นไปในตัวนะครับหาข่าวหาช่องยิงเรื่อยๆนะครับผม
สายยี่สิบห้าเคอร์ไปเคอร์วันละ สายยี่สิบห้า ทำไรอ่ะ
หาห้องแคมป์ก่อนเจอคนบอกคุณ
ตูด้วยครับ
โอ้
ระวังยุงเข้า
ปิดตู้ปิดกล่อง เอาให้เนียน
โอ๊ย
โอ้ยรองเท้าใครวะน่ะตุ๊บตับตุ๊บตับไอ้ต้าได้ยินเสียงแถวเซเบิลยิงกันปะยังไม่ยังไม่ยิงใช่ปะ
ไม่เห็น
เฮ้ย
เนี่ยยิงละ
เนี่ยเสียงเซเบิลเนี่ย
ได้ตรงติ๊กเหลืองอะ
เฮ้ยเจอละตรงใต้สะพานเลยใต้สะพานเลยเคลียร์บอทอยู่ โซนโซนโซนรถ
รอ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 
safe อะเออรอเราวิ่งเข้ามาก็ได้ โซนรถ safe อะ
กูไม่ยิงนะกูไม่ยิงนะกูรอนะ
เออ เออเออ เก็บเสียงแล้วแหละเก็บเสียงแล้วกัน คุณสี่หน้าเอาไปเล่นกับปืนเคาะที่หายนะ
เกตอะไรพวกนี้เนาะ
เออ แบบกำลังดีเลยฟาร์มอ่ะคูณสี่เนี่ย
ก็ยิงได้ปะ
ไม่ได้เลย
ผมไปอยู่กับพี่อะผมลูกซอง
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปฝั่งมึงเดี๋ยวกูไปฝั่งมึง
เออ
ผมลูกซองผมต้องเล่นชั้นล่างนะ
ฝั่งละสอง
ถ้าอยู่ห้องข้างๆพี่ก็ได้นะห้องนู้นอะห้องห้องห้องนู้นใหญ่อะ
มันเห็นรถ รถ safe เปิดเปล่าวะ เออผมลืมปิด safe เนี่ย กลางหนนอ่ะมันน่าจะเห็น safe เปิดกลางหนน
มาเลย
ต้องรถเซฟอะไม่รู้บอทหรือคนแต่เดินเหมือน เฮ้ยคนลงหนึ่งลงหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่งนะนี่อีกตัวหนึ่งนะแถวรถเซฟเลย
พี่นัทพี่นัทเข้าแล้ว ตายหนึ่งตายหนึ่ง อีกตัวข้างรถจี๊ปพี่พี่นัท
เออ
ดูทรงอยู่ปาเน็ตได้ไหม
ที่ไหนวะ
ข้างรถจี๊ปอะ
ตามตามตามให้
ตาย
เอ้า
อยู่ชิดปะตาชิดปะ
ไม่ชิดดูจี๊ป
แจ้งหน่อยแจ้งหน่อย
จี๊ปฝั่งนอกนะยังไม่ยังไม่โดดเข้ามานะ
โอเค
ตายตัวละ
ไอ้ตายิงได้หนึ่งใช่ปะ
ใช่
เหลือสอง ข้างนอกยิงกูมา
บวกห้าไม่กันที่อะไรเลย
เฮ้ยจากเซเบิลก็มานะจากเซเบิลก็มานะ ไม่รู้ตีเดียวเปล่ายิงกูอยู่
กูวิ่งก่อนวะ กูวิ่งก่อนกูวิ่งก่อน
เออกูแอบอยู่กูแอบอยู่
กูเล่นบาร์ชั้นล่างนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโหเล่นไม่ได้เลยวะ
เหลือสองตัว
มีปืนมีปืนที่สองมีปืนที่สองให้กูปะ
ไอตัวที่ยิงไอต้ากับซ้ายมือกูที่ยิงกูเมื่อกี้ ถ้าตีเดียวกันนะ มีข่าวล่าสุดปะ
ไม่รู้มันวิ่งถอยไปยังนะกูยิงมันน่าจะเจ็บอะ
ระวังใต้ดิน เฮ้ยนี่นี่นี่ เห็นมันนะ ปลาแถวรถจี๊ปอะปลาแถวรถจี๊ปอะ
ถอยถอย
มันน่าจะชิดแล้วนะระวัง
เจอแล้วเจอแล้วหน้าเราเจ็บ
หน้ารถจี๊ปเหรอ
เฮ้ยมันปลาสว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 น
รถจี๊ปใช่ปะ ขวามา
หลังหลังหลังพี่หลัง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 
เออเออ เจ็บแล้วเจ็บสองตัวสองตัว เจ็บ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 ไอ้หลบหน่อยหลบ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 
เดี๋ยว
เขียนเข้ามาก่อนเดี๋ยวซ้ายวิ่ง โอเค กูโดนแค่แขนทักถา
ไม่มีปืนกลเลยแม่งที่ช่วยมึงยิงชาร์จเมื่อกี้
เออกูอยากไปเล่นห้องระเบียงมากเย็นเย็นเดี๋ยวค้ำกูอีกทีนะมุมกี้นะเดี๋ยวเปิดประตูเช็ค
มันมันอยู่ฝั่งไหนวะมึงมึง mark ใน map ให้กูหน่อยดิ
มาฮะ
เอามึงอะไร
ล่าสุดขวาเนี่ยมากูล่าสุดนะที่ยิงกัน
โอเคโอเค
ยังอยู่ขวากูอยู่เสียงยังอยู่
ระวังระวังพี่ ขวาใกล้เลย
กูสแนปเช็คอยู่นั่นนึง
ไม่น่ายืนขาไปเลย
กูเช็ครอบๆอยู่ เนี่ยล่าสุดเสียงนี้นะ เสียงที่ได้ยินล่าสุด เออเฮ้ยระวังมันลงใต้ดินบ้านเล็กมานะเว้ยทางที่เราเข้าชอบเข้าอ่ะนะ เสียงล่าสุดมันอยู่บ้านใต้ดินเล็กอะ ระวังมันลอดใต้ดินมานะเพื่อน ฟ้าลงไปเช็คกูปะ เช็คเลย รอเราก่อน อ่ะ
ไม่มีปืนเล่นด้วยวะ มีปืนบอทให้กูเล่นปะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ลองลอง
อยู่มาจริง
มีตัว ระวังตัวหนึ่ง
รอรอกูย้ายมั้ย
reload reload
รอกูย้ายก่อน มาฟ้ามา
อย่าแม็กจะหมด
น่าจะเหลือตัวเดียวแล้ววะหรือไม่มันก็ไอตัวเนี้ย snap มานะ อาจจะเหลืออีกตัวนึงเอ่อถ้ากูกับต้ายิงไปสองแล้วตัวเนี้ยตัวที่สาม ที่แบบ confirm kill กันนะ
น่าจะหมดแล้วแหละ เมื่อกี้มันไม่
มันมีตัวตายบนในนี่ด้วยเนี่ยบนกล่องไอ้เหี้ย <laughs> โคตรสมเพช
เออ เออ
ดูท่าตายดิ
กูยิงมันตาย
สุดแพงอยู่สุดแพงอยู่
กูยิงมันตาย
<laughs> หัวทิ่มเลยสัตว์
ไปออกฟาร์มเฮาส์
เฮ้ยตัวใต้ตัวใต้ไหน
หอมกลุ่นจากเตา
เฮ้ยทำไมกูได้ยินเสียงข้างบนนี้อีกวะ
เออว่ะ
ได้ยินปะ เนี่ย
มาวะ
มุมนี้เลยเนี่ย
มุมระเบียงเหรอ
นี่นี่นี่มุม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 หน้าคุณเนี่ยมุมหน้าคุณเนี่ย
มุมหน้าเราเลยเนี่ย
เออว่ะเดี๋ยว
หน้าต่างใกล้เรา
นี่ล็อกล็อกไว้ดิล็อกไว้ดิเขียนอย่าล็อกไว้ โอ้ยเหี้ยหน้าต่างหกแถว
เอาเลย
ชั้นสองชั้นหนึ่ง
ชั้นสองชั้นสอง
เฮ้ยใครวิ่งมาวะ
วางซ้ายนะไหมซ้ายเราเปิด
บอท
ตัวนี้บอท ตัวในห้องไม่บอทนะใช่ปะ
ได้แต่ไอ้ข้างบนเนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิกูหลอกให้
ยิงเช็คฮะ ไม่พูด
เนี่ยเนี่ยห้องนี้แหละหน้าต่างเนี้ย เชื่อเข้าไปเลยดิม
นี่มีเส้นด้วย พอดีหน้าต่าง
ตาย มันเอื้อแล้ว
เฮ้ย เสียงขวามีใครยิงมาหากูไม่รู้นะ
ตายปะ
ข้างในอ่ะกระสุนมาตกขากูอ่ะ เฮ้ยเข้าไปเช็คในบ้านปะเข้าเช็คในบ้านเคลียร์ในบ้านปะเคลียร์ เคลียร์เลยเคลียร์เลย ซี คิว บี เลยเพื่อน
เอาไงดีวะ
อันไหนเนี่ย
อ้าวอะไรเฮียอะไรเข้ามุมนู้นโอ้โหอยู่กูแท้ๆกูว่ายังอยู่อ่ะเสียงมันทำอะไรทักอย่างอยู่อ่ะเอามาชิดชิดชิดกูชิดชิดกูมา
ด้านซ้าย อยู่อยู่ อยู่อยู่
ยิงเช็คยิงเช็ค
มุมขวามุมขวามุมขวา
อยู่อยู่อยู่ อุ้ยเฮียสไนนัดเดียว
เฮ้ย ลูกสอง
ซองเหรอ
อ้าว ตายหมดเลยเฮียมันใส่กระสุนที่อะไรอ่ะ
ซองเหรอวะ
มันยิงกูไกลตายเลยวะ
เพื่อนกูหงายไปสอง
เออว่ะเหยียดลูกซองเม็ดเดียวอ่ะ
ได้ได้กูฆ่ามันตายแล้ว
ทุบเกิน
<laughs> คมคมจี โดนลูกสลักกันไอ้เหี้ย
What the hell?
นั่นแหละครับผมใส่เกาะสามโดนลูกโดดเจาะสามเม็ดเดียวนอนโมเตลเลยครับเข้าไปที่ส่วนอกเต็มๆเลยนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับคลิปหน้าจะแตกที่ไหนแล้วเจอกันครับผม